สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันนี้7 มีนาคม สูตรปักหลักนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับก็จะเหลืออยู่4หลัก หลักละ2สูตร3ตัวกับ4ตัว ผลงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้เข้ามาด้วยกัน4สูตรนะครับ ก็จะมีปักหลักร้อย4ตัว ปักหลัก10บน ให้เข้านะครับ เข้ามาเป็นปักหลักหน่วยบนนะครับ3ตัวกับ4ตัว แล้วก็ปักหลัก10ล่าง3ตัว4สูตรด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 7 มีนาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว4งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับ ปักหลักร้อย3ตัว เลข1เลข5เลข0ต่อไปเป็นหลักร้อย4ตัวนะครับ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนหลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว3งวดติด งวดล่าสุดคำนวณมา2701นะครับก็เข้ามาเป็นเลข1ปักหลักร้อย4ตัว5 0 3 4สรุปหลักร้อยนะครับ3ตัว150 4ตัว5 0 3 4 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว3งวดด้วยกัน2สูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะมีเลข0นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้ง2สูตร อีกหนึ่งตัวก็เป็นเลข5 0กับ5หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อที่10บน3ตัว เป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง ปักหลัก10บน3ตัว เลข0เลข1เลข3 10บน4ตัว สูตรใหม่เหมือนกันนะครับ เข้ามาด้วยกัน6งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักสิบบน4ตัว4901 สรุปนะครับ10บน3ตัว0 1 3 4ตัว4901ก็มีเลข0กับเลข1นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ต่อที่หน่วยบน3ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามา1งวดที่ผ่านมา780นะครับงวดก่อนที่คำนวณมาก็เข้ามาเป็นเลข0ปักหลักหน่วยบน3ตัว เลข5เลข6เลข8หน่วยบน4ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมา จากสูตรนี้นะครับ ปักหลักหน่วยบน4ตัว5 6 7 3สรุปนะครับหน่วยบน3ตัวได้5 6 8สูตรเก่าเข้ามา1งวด4ตัว5 6 7 3สูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามา1งวดเท่ากัน2สูตรนะครับมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่2เลขเลข5กับเลข6จับคู่กันนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับก็จะได้ด้วยกัน4ชุด05 06 15 16 สูตรต่อไป10ล่าง3ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้าไปแล้ว3งวดนะครับจะปล่อยสูตรไป ก่อนหน้านั้นอีก5งวดรวมเป็น8งวด ปักหลัก10ล่าง3ตัว เลข8เลข2แล้วก็เลข3ต่อไปเป็น10ล่าง4ตัว สูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกัน6งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลัก10ล่าง4ตัว2 3 4 7สรุปนะครับ10ล่าง3ตัวได้8 2 3สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา3งวดนะครับแล้วก็4ตัว2 3 4 7ก็มีเลข3นะครับกับเลข2นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวล่างตรงๆนะครับเข้าได้ด้วยกัน4ชุด 2 0 2 5 3 0 3 5ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ